เปิด ห้า ผลงานละครสร้างชื่อต่อธนภพหลังอยู่ในวงการได้ไม่นาน เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงที่มากไปด้วยความสามารถและมีผลงานเป็นที่ยอมรับของแฟนๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มต่อธนภพนักแสดงหนุ่มที่ฝีมือการแสดงอยู่ในระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงไทยผู้จัดเจ้าไหนๆก็อยากที่จะร่วมงานด้วยและบ่อยครั้งที่มักจะเห็นหนุ่มต่อแสดงฝีไม้ลายมือกับนักแสดงรุ่นใหญ่แบบไม่จมไม่หายด้วยฝีมือที่เป็นที่ยอมรับวันนี้เราจะมารวบรวมว่ามีเรื่องไหนบ้างที่เป็นละครซีรีส์ที่กระแสแรงกันบ้างก่อนหน้านี้มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับด้วยที่ว่าต่อธนภพลีรัตนขจรนักแสดงวัยรุ่นสุดฮอตได้ออกมาเผยถึงกรณีที่ถอนตัวจากละครชาติพยัคฆ์เนื่องจากมีปัญหาเรื่องคิวที่ไม่ลงตัวไม่เกี่ยวกับข่าวเมาที่บอกว่าเจ้าตัวไม่พอใจที่ต้องตัดผมสั้นเข้าฉากและเรื่องการชักสีหน้าใส่ผู้จัดนกสินใจแต่อย่างใดผู้จัดสาวคนเก่งนกสินใจก็ได้ออกมาเผยว่าอีกฝ่ายให้ต้นสังกัดชี้แจงว่าคิวงานไม่ลงตัวแต่ตนก็ไม่ได้เสียหายอะไรแค่เห็นว่ามีปัญหาอะไรก็น่าจะพูดคุยกันได้ส่วนจะได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหรือไม่ก็เป็นเรื่องของอนาคตส่วนละครตอนนี้ทางทีมงานกำลังเร่งหานักแสดงคนใหม่อยู่เนื่องจากมีการเริ่มถ่ายทำไปบ้างแล้ว หนึ่ง ฮอร์โมนวัยวาวุ่นซีรีส์ที่เรียกว่าเป็นผลงานแจ้งเกิดหนุ่มต่อเลยก็ว่าได้กับบทของไผ่นักเรียนม.ปลายสุดเฮี้ยวกับลุคผม skinhead ที่ปลุกกระแสให้เหล่านักเรียนชายต่างตัดผมทรงนี้กันอย่างแพร่หลายจนกลายเป็นไวรัลและซีรีส์เรื่องนี้ยังถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากณตอนนั้นไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของต่อธนภพกลายเป็นหนุ่มเนื้อหอมที่มีทั้งงานละครและงานโฆษณารุมอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว สอง Side by Side พี่น้องลูกขนไก่เรื่องนี้เรียกว่าพลิกบทบาทหนุ่มต่อจากที่เคยเห็นเป็นอย่างมากเพราะครั้งนี้เจ้าตัวต้องมารับบทเป็นเด็กหนุ่มออทิสติกที่มีพัฒนาการช้าแต่มีความสามารถทางด้านกีฬาอย่างแบดมินตันเป็นอย่างมากจึงพูดได้เลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ประทับใจคนดูเป็นอย่างมากเพราะฝีมือทางการแสดงของหนุ่มต่อนั้นดูแล้วไม่ติดขัดหรือดูพยายามเป็นคนออทิสติกแต่กลับแสดงได้อย่างเป็นธรรมชาติจนหลายต่อหลายคนชื่นชมและรอคอยที่ได้ชมละครเรื่องนี้แบบสดๆและยังมียอดคนดูย้อนหลังซีรีส์เรื่องนี้อย่างมากมายและซีรีส์เรื่องนี้ยังส่งผลให้หนุ่มต่อรับรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากการประกาศรางวัลนาฏราชครั้งที่เก้าอีกด้วย สาม หัวใจศิลาละครเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่หนุ่มต่อร่วมงานกับค่ายอื่นนอกจากค่ายต้นสังกัดโดยละครเรื่องนี้ออกอากาศในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งถือว่าเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกของหนุ่มต่อและสาวใบเฟิร์นนพจิรา นางเอกใหม่ของทางช่องวันโดยในเรื่องนี้หลายคนไม่ได้ห่วงในเรื่องของฝีมือการแสดงของหนุ่มต่อสักเท่าไหร่แต่กลับกังวลเรื่องของเคมีกับนางเอกว่าอาจจะทำให้ละครเรื่องนี้กระแสอาจจะไม่เปรี้ยงอย่างเรื่องอื่นๆของทางค่ายแต่กลับกลายเป็นว่าละครเรื่องนี้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับทางช่องวัน สี่ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ เป็นละครที่เรียกเสียงฮือฮาตั้งแต่ประกาศวางตัวนักแสดงเลยทีเดียว เพราะถือว่าเป็นการ comeback เป็นครั้งของสาวแอฟทักษอรในรอบหลายปีเลยทีเดียว ซึ่งละครเรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของหนุ่มต่อที่ได้มาประกบคู่กับนางเอกที่เป็นรุ่นพี่ที่ถือว่าเป็นเคมีใหม่ที่หลายคนตั้งตารอเลยทีเดียว เพราะความสดใหม่ของหนุ่มต่อและออร่านางฟ้าของสาวที่ทำเอาหลายคนพากันติด ห้า ใต้หล้า ละครดราม่าเข้มข้นที่กินใจทั้งแฟนละครที่เป็นหญิงรวมไปถึงคอละครที่เป็นชายด้วย ด้วยเนื้อเรื่องที่แตกต่างจากละครทั่วไป ไม่ได้พูดถึงเรื่องราวความรักของหญิงสาวเลยสักนิด แต่พูดถึงเรื่องของสังคมที่กินใจใครหลายๆคน แถมในเรื่องนี้หนุ่มต่อยังต้องมารับบทคนคุก ประทะฝีมือกับนักแสดงรุ่นใหญ่หลายๆคน แต่บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เอาอยู่ไม่โดนการแสดงของรุ่นใหญ่บดบังจนจมหายไป แต่สามารถแสดงเคียงบ่าเคียงไหล่